สวัสดีครับผม Ulanzi Thailand นะครับ วันนี้มี product ที่หลาย ๆ คนเฝ้ารอสำหรับสาวก Mac Mini M4 มาแล้วนะครับ ตัวเคสของตัว Mac Mini M4 มีชื่อรุ่นว่า QT01 รายละเอียดเป็นไง เดี๋ยวไปดู อย่างแรกเลยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตัว QT01 ให้ 1 ตัว วัสดุเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะครับ CNC มาแบบกริบเลย น้ำหนักอยู่ที่ 490 กรัม แล้วก็จะมีตัวประแจเป็นหกเหลี่ยมสำหรับขันตัวฝาตัวนี้ออก มีมาให้นะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันตัวเคสเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบนี้ ปกติเนี่ย Mac Mini หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ หลายๆคนนะครับบทตัว M4 เนี่ยคือขนาดเล็กก็จริงแต่ปุ่ม power เนี่ยอยู่ด้านล่างกดยาก ทาง Ulanzi ดีไซน์มาให้มันอยู่แนวตั้งแบบนี้ ใช้งานคือตั้งแบบนี้ จุดที่แก้มาเรื่องนึงเลยคือปุ่ม power ตรงนี้เวลาเราจับตั้งปุ๊บเราจะกด power ได้ง่ายขึ้น ส่วนด้านหลังพอร์ตอุปกรณ์ด้านหลังเนี่ยจะมีช่อง เวลาเราใส่เคสเข้าไปเนี่ยพวกพอร์ตทั้งหลายเนี่ยของ Mac เนี่ยเขาเสียบได้ปกติ ตัวเคสด้านในเปิดฝามาก็จะเป็นอลูมิเนียมอัลลอยทั้งตัวเลย สังเกตด้านมุมทั้ง 4 ด้านจะเป็นมุมรับกับตัว body Mac Mini จะมีโฟมกันการเป็นรอยอยู่ทั้ง 4 มุมเลย ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นโฟมเหมือนกัน วิธีการใส่เราก็เอาตัว Mac Mini M4 เราเนี่ยครับใส่เข้าไปพอร์ตเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังพอดีใส่เข้าไปเสร็จหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ปิดฝาทีนี้ไอ้ฝาที่ดีไซน์มาเนี่ยต้องดูให้ดีนะ ให้ตรงกับปุ่ม power ปิดเรียบร้อยเสร็จเราก็ขันน็อตยึด 4 ตัว ด้านบนจะมีหูอย่างนี้เหมือน Mac Studio เมื่อก่อน ด้านล่างจะเป็นขาเป็นวัสดุอลูมิเนียมทั้ง 4 อันเลย ตรงปลายขาเนี่ยจะมียางกันลื่นด้วย เมื่อใส่เรียบร้อยหน้าตาเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับระบบระบายความร้อนยังใช้แบบเดิมได้นะ ตรงช่องระบายความร้อนเนี่ยตัวเคสจะไม่ได้ไปบังเลย สามารถระบายความร้อนได้ปกติพอร์ตด้านหลังเสียบได้เหมือนเดิมครบทุกอย่าง ทีนี้ปัญหาด้านหน้าเนี่ยพอร์ตของ Mac จะมีหูฟังแล้วก็ USB Type C บางคนบอกเอ้ยมันเสียบไม่ได้เขาดีไซน์มาคือตรงนี้สามารถดึงได้นะ ในกรณีที่คนใช้ตัวพอร์ตด้านหน้าคุณก็ดึงแผงแม่เหล็กนี้ออก หรือบางคนไม่ใช้ก็คือกดปิดอย่างนี้ไปได้เลย เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ถามว่าเวลาการใช้งานเนี่ยก็ช่วยทำให้การใช้ Mac ของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะ นอกจากความสะดวกสบายเนี่ยจริง ๆที่มันได้เลยคือความเท่ตัวนี้ใส่แล้วหล่อสุดๆ ใครมี Mac Mini M4 M4 Pro อยากได้เคสเท่ๆอย่างเงี้ยก็จับจองกันได้เลยครับสำหรับ Ulanzi QT01 ครับผม
ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม